ไปสั่งกล่องอีหยังมานี่พัสดุอีหยังคือหลายแค่นี่
อะไร พัสดุอะไรอีก
แต่ละมือนี่แม่เที่ยวรับแต่วัสดุให้เจ้า
ใครสั่งมาเนี่ย
กล่องอีหยังนี่
อ๋อของหนูเองแม่
เอา
อันนี้ไงกล่องสุ่มของพี่เจีย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
กล่องสุ่มแนวใด
แกะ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 
อยากรู้อะไรแกะเร็ว
กล่องสุ่ม
ใช่กล้องซูมกับมันคือซูมไกลเหรอ
สุ่มไก่
มาซูมคือซูมในหัวนี่
นี่ยังนี่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่แล้ว
อุ้ย
โอ้ย
สบู่ใช่ไหม
ใช่ อันนี้เซรั่ม
สบู่กู๊ดมิล
อีหยังนี่
เฮ้ย
เกลือ
ให้แม่จ้า
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยได้เสื้อด้วย อะไรเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
คุณคือผู้โชคดีได้รับเงินรางวัลเงินสด
ตดหนึ่งหมื่นบาท
Gift voucher
ขอนะ
บ่ได้เขาเป็นคนสร้างก็ต้องของเขาตัวละไอ้
จักข่อยได้แล้วไอ้
เดี๋ยวมันมีอะไรอีกเนี่ย
มึงไม่ต้องเนียนเลย มึงอย่าเนียนอย่าเนียนอย่าเนียน
โอ้ยมันมีเซรั่ม
แกะด้วย เอานี้ก็ได้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้ gift voucher หนึ่งหมื่นบาท คุ้ม